สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชาดา ฉกรรจ์ศิลป์ครูศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสุรินทร์วันนี้นะคะครูปอนนะคะมีกิจกรรมดีๆ มาฝากผู้ปกครองและก็เด็กๆนะคะ ในทักษะทางสติปัญญาหรือเตรียมความพร้อมทางวิชาการนะคะ กิจกรรมนี้มีชื่อว่ารูปทรงเรขาคณิตนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อุปกรณ์แรกนะคะ ที่เราสามารถหาได้ง่าย ๆที่บ้านเลยนะคะ ก็คือกระดาษค่ะ กระดาษที่เราตัดเป็นรูปทรงเรขาคณิตนะคะ บอลสีค่ะ แซนด์วิชค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ สมุดหรือหนังสือค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องรูปทรงแรกกันเลยนะคะ ก็คือรูปทรงวงกลมนะคะ วงกลมก็จะมีลักษณะโค้งๆเป็นวงกลมอย่างนี้นะคะ มีลักษณะคล้ายกับบอลสีนะคะ บอลสี ต่อไปนะคะก็จะเป็นสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมก็จะมีอยู่3มุมนะคะ 1 2 3 นะคะ สามเหลี่ยมค่ะ สามเหลี่ยมจะมีลักษณะคล้ายกับแซนด์วิชนะคะ แซนด์วิช ต่อไปนะคะก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมก็จะมี4มุมมี 1 2 3 แล้วก็4นะคะ สี่เหลี่ยมจะมีลักษณะคล้ายๆกับสมุดหรือหนังสือนะคะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะครูปอนก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ มาฝากผู้ปกครอง กิจกรรมนี้นะคะมีชื่อว่าเพื่อนฉันอยู่ไหนนะคะ ค่ะ เรามารู้จากอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีแก้วนะคะ แก้ว3ใบนะคะ แล้วก็จะมีรูปทรงต่างๆนะคะ อันแรกนะคะจะเป็นวงกลมนะคะ วงกลม ต่อไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็สี่เหลี่ยมนะคะ กิจกรรมนี้นะคะก็คือเราจะให้เด็กๆนะคะหยิบรูปทรงเรขาคณิตนะคะ ใส่แก้วนะคะ ตามที่เรากำหนดไว้นะคะ กิจกรรมนี้ผู้ปกครองอาจจะเป็นคนไกด์นำก่อนนะคะ โดยการหยิบรูปทรงนะคะ เรขาคณิตนะคะ ใส่ลงในแก้ว เช่น วงกลมนะคะ ใส่ในแก้วแรกค่ะ สามเหลี่ยม ใส่ในแก้วที่2 แล้วก็สี่เหลี่ยมนะคะ ใส่ในแก้วที่3นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ หยิบนะคะ หยิบเองทีละ1ชิ้นนะคะ ใส่ในแก้วตามที่กำหนดนะคะ ให้เขาอยู่กับเพื่อนของเขานะคะ ในกรณีที่เด็กๆนะคะ ไม่ยอมหยิบนะคะ ให้ผู้ปกครองช่วยเหลือนะคะ โดยการจับมือเด็กๆนะคะ หยิบนะคะ ทีละ1ชิ้นนะคะ วงกลมหยิบลงไปค่ะ หยิบแล้วก็หย่อนลงไปเลยนะคะ วงกลมค่ะ เมื่อเด็กนะคะสามารถหยิบเองได้แล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ ลดความช่วยเหลือลงนะคะ ให้เด็กๆทำเองนะคะทำด้วยตนเอง ให้เด็กๆหยิบทีละหนึ่งชิ้น ผู้ปกครองอาจจะพูดวงกลมอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยโดยการแบบว่าบอกชื่อของรูปทรงนะคะสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมค่ะ ก็ให้เด็กๆหยิบเองนะคะ หยิบเองจนครบนะคะ กิจกรรมนี้นะคะก็จะช่วยในการฝึกสมาธิได้อีกด้วยนะคะ เพราะว่าเด็กๆก็ได้จดจ่อกับสิ่งที่เด็กๆกำลังทำอยู่นะคะ สี่เหลี่ยมค่ะ ให้เด็กๆหยิบเองนะคะ หยิบจนครบนะคะ สี่เหลี่ยม ค่ะ พอเด็กๆหยิบเสร็จนะคะ ผู้ปกครองควรให้กำลังใจนะคะ ให้แรงเสริมทางบวกนะคะ โดยการ โอบกอดหรืออาจจะให้รางวัลเป็นขนมนะคะ หรือชมเชยนะคะว่าเด็กๆเก่งมากเลยนะคะ วันนี้นะคะครูปอนก็ขอฝากกิจกรรมดีๆเพียงเท่านี้นะคะ พบกันกิจกรรมหน้าสวัสดีค่ะ